สวัสครับสวัสดีครับตอนนี้กับทางพิหาและทีมทีวีด้วยทากับกลางวันีวันนี้ขอบคุณครับบคุณมากมครับครับรนิดนึงดรงพดงนิดนึงอ๋อได้ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับครับาเป็นความรู้สึกใวันนี้เลยครับพิตากับการวันทีวันนี้ครับก็เต็มไปทุกอย่างครับไม่ว่าจะดีใจนะครับภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้รางวัลที่แบบทรงคุณค่าแบบนี้นะครับพวกเราจีบีเ็ทีวีทุกคนก็ดีใจกันทุกคนครับตลอดระยะเวลาในการทำงานของทีมทีวีกับการเผยแพร่คอนเทนต์ของ่างประเช่ที่ไงบ้างครับพี่ต๋าเป้าหมายในการวางคอนเทนต์ต่างๆจริงๆเราทาจริงๆเป้าหมายเราเนี่ยคือทำคอนเทนต์ให้น่าจะถูกใจคนดูนะครับแต่ตอนนี้คนดูของเราอ่ะอยู่ทั่วโลกเพราะฉะนั้นมันก็จะมาอีกมิชชั่นหนึ่งก็คือจะต้องทําให้คนทั้งโลกอ่ะ มีความสุขในการดูคอนเทนต์เราแล้วก็มีความสุขในการติดตามศิลปินของเราด้วยนะครับส,สิ่งหนึ่งที่เราตัดสินได้ในคอนเทนต์ของพีพีม่ใจะสาวแกเหตุและไปอีกครับคิดว่าน,นี่จะเป็นเหมือนเป็นหน้าที่หนึ่งนะครับที่เราเราทำมาตั้งแต่ญญช่วงแรกๆนะครับนะเพื่อที่จะให้พอะเราพอเลเรายิ่งรู้ว่าเรามีแฟนคลับอยู่ทั่วโลกเนี่ยเราคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอีก,อกหน้าที่หนึ่งอีกมิชชั่นหนึ่งเลยครับที่พวกเราต้องช่วยกันทำนะครับแล้วก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสอดแทรกเข้าไป ซึ่งจะต้องสอดแทรกเข้าไปให้มันคดีด้วยครับที่ที่ที่จะทําให้เขาได้รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสเสน่ห์ของของคนไทยสเสน่ห์ของัฒนธรรมไทยนะครับเพ <c oughs> ราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราเราคิดว่าเราคงจะต้องรักษาหน้าที่ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้ดีที่สุดนะครับ3ปีที่เราคว่าเราจะตีตลาดาได้ถ้าถ้าเอาตรงๆก็ไม่ได้คิดนะครับ <c oughs> ว่ามันจะมาได้ขนาดนี้แต่ช่วงแรกๆที่ท,ที่เริ่มทำ มันก็จะก็จะเห็นสัญญาณอะไรหลายๆอย่างนะครับอย่างที่บอกว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ที่ที่เอาคิดสิงโตไปแฟนมีที่ที่เมืองจีนนะครับเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเ,เราเราเราสามารถที่จะทํางานตรงนี้ให้ให้คนต่างประเทศเนี่ยรักเราได้แล้วก็น่าจะขยายไปได้มากขึ้นหลังจากนั้นก็เราก็พยายามทําทุกอย่างจนมาถึงวันนี้ครับแปลว่าตอนนั้น,ตอน,น,นตอนที่ไปไปตอนตอนตอนนั้นก็มถามกมองแล่ว่าคอน<ต>เนทนใครสามารถที่ไปได้ก่อนที่จะไปอ่ะ ต้องยอมรับว่ายัางนึกภาพไม่ออกจริงๆครับแต่พอไปถึงเนี่ยไปหางโจวปั๊บเนี่ยก็ก็รู้เลยว่าเราเรามีพลังพอสมควรที่จะที่จะดึงดูดคนทั่วโลกให้มารักเราได้นะครับตอนนี้มันไปอีกฟิกโลก,กแล้วใช่ครับมมก็คือวิรครับ,รบก,ก,ก็จากเอเชียมันก็ขยายไปไปทั่วตอนนี้ก็น่าจะควบคุมครอบคลุมทุกทวีปแล้วนะครับความรู้สึกก็คือก็กดีใจแน่ๆแล้วก็น้องๆทุกคนก็น่าจะภูมิใจมากที่ ที่คนจากทุกๆทุกๆทวีปนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องก็น้ามหัศจรรย์มากๆนะครับที่สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็รักในคอนเทนต์แล้วก็น้องๆนักแสดงของเราครับแต่เกมดีก็ต้องรัใใช่ครับก็เราเราเชื่อว่าอะไรที่ที่ทำอยู่เนี่ยมันต้องทำให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับต้องหาอะไรใหม่ๆมาเสมอครับแล้วก็ต้องบุกเบิกอะไรที่คิดว่า จะทาให้คนยิ่งชอบและยิ่งรักเราอีกครับตอนที่ความสำเร็จในวันนี้กับอารนะคงานที่ย่องให้ติมีวีเป็นรางวรจังทุกสาวในวันนี้นะมันจะมีเพิ่มแรงกดดันสำหรับการทำงานเนี่ยจริงๆได้รางวัลนี้หรือยังไม่ได้รางวัลเราก็กดดันพอสมควรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราก็ต้องแข่งกับทุกๆอย่างที่ที่ที่ต้องที่ต้องคิดและต้องนําเสนอใหม่ๆนะครับแต่การได้รางวัลนี้ก็จะทําให้เรามีกําลังใจมากขึ้นครับ ว่าสิ่งที่เราทําออกไปเนี่ยมีคนเห็นแล้วก็รู้ว่าเรากําลังทําในสิ่งที่มีมีคุณค่ากับบ้านเรานะครับก็คือเมืองไทยนะครับออันนี้ก็เราเราไม่สามารถเคลมเองได้ครับต้อง ก็เอาเป็นว่าเราเป็นผู้บุกเบิกนะครับผู้บุกเบิกเหล่านี้แล้วก็เราเรารู้ว่าเราทําแล้วเราก็พยายามพัฒนาแล้วก็ทำทำต่อไปให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับในตอนในตอนแรกที่ตอนไปทไมที่ถาาตอนนี้เราไกลมากครับก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกที่ทำเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ครับเราแค่มองว่าเราอยากทําอะไรที่มันใหม่แล้วก็แตกต่างซึ่งปรากฏว่าสิ่งที่ทําออกไปเนี่ยมันมีคนชอบมากมาก แล้วก็ไม่ใช่คนไทยด้วยไม่ใช่แค่คนไทยด้วยก็คือคนต่างชาติด้วยมันก็เลยทําให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรากําลังทาอยู่เนี่ยมันน่าจะไปได้ไกลอีกนะครับตอนนั้นเสี่ยงครับเพราะว่าตอนที่ทําตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าไม่ประสบความสําเร็จทางด้านทางด้านทางด้านการเงินนะครับก็ตอนนั้นก็ไม่ได้จริงๆนะครับตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆเลยครับพัฒน์ก็รูจักว่อาครับ อันนั้นคือเขาเขาประมาณการว่านําไรายได้เข้าประเทศเขาประมาณการว่านําไรายได้เข้าประเทศได้ประมาณนั้นอะไรเงี้ยนะครับ<ม>ซ,ซึ่งจริงแล้วเนี่ยจริงๆเมื่อกี้ก็คุยกับท่านทูตเหมือนกันท่านทูตบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งท,งที่สิ่งที่พวกเราทํากันเนี่ยรายได้เข้าประเทศเนี่ยสามารถพูดได้ว่าไม่สามารถประเมินค่าได้ครับเพราะว่ามันมันคิดเป็นตัวเงินไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกความรักความชอบ ซึ่งมันจะต่อยอดไปไม่รู้จบนะครับด้วยากสำคัญคือน้องๆเป็นในค้าครับอันนี้ที่ตาสูงเาขงเาบอกความคิิอยังไงครับจริงๆเราคุยกันอยู่ตลอดเวลาว่าความเป็นคนไทยเนี่ยที่ทำให,ททำให้ที่ทำให้มันยึดกลุมหัวใจของคนทั่วโลกได้ครับผมยังเชื่อว่าจริงๆแล้วการทำคอนเทนต์เนี่ยการทำโปรดักชันคอนเทนต์การทำ ซีรีส์ทำละครเนี่ยทำได้หมดทุกๆคนทุกๆชาติครับแต่ความเป็นคนไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเหมือนเราได้อันนี้ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นจุดที่เราชนะครับต้องเปิดครับพี่ดาวัถึงตัี่าว่าการไปของเราที่ไปงเรู้สึกยังไงางคะว่าจากวันนั้นจนีจริงๆก็รู้สึกเป็นความภาคภูมิใจครับว่า ว่าอย่างน้อยพวกเราเป็นส่วนเล็กๆที่สามารถทําให้หลายๆคนจากต่างประเทศสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยหรือไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าจะเป็นภาษาด้วยก็ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจที่อย่างน้อยคอนเทนต์ของเราส่งต่อไปจนถึงคนทั่วโลกได้ครับที่ิวันนน้า จริงๆไม่ได้คิดตั้งแต่วันนั้นแล้วครับว่าจะมีแฟนๆที่จะมารอติดตามเรามากขนาดนั้นแล้วพอมันมาจนถึงวันนี้เราก็ค่อนข้างจะดีใจแล้วก็ภูมิใจมากเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างระหว่างประเทศไทยกับประเทศต่างๆรอบโลกที่การนะคะโลกี่การที่ออามาใกล้ๆนยครับตอนวันที่แบบเราไปเจอ ็ดีใจครับที่สิ่งที่เราตั้งใจทํางานออกมาแบบนําเสนอไปแล้วทุกคนทั่วโลกให้ความสนใจอะไรแบบนี้ครับมันก็เป็นเหมือนแบบกําไรในชีวิตของเราครับแล้วก็ทําให้เรามีกําลังใจในการทํางานมากขึ้นด้วยอยากจะพรีเซนต์งานออกมาให้ให้ดีมากยิ่งขึ้นทํายังไงให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็ทําตอนแรกอะเราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะไปไกลอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่าพอพอมันไปไกลแล้วอะ มันหน้าตาพวกเราอ่ะเนาะหน้าตาบริษัทด้วยอะไรด้วยเราก็อยากให้มันแบบไปแล้วออกไปในทางที่ดีดีแล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับการหรอกรันกันต้องบอกเลยวันแรกที่ได้ไปต่างประเทศหรือไปแฟนมีต่างกาันไม่ไม่ไม่เคยคิดว่าแบบว่าหุยว,วันหนึ่งเราจะได้มีแฟนขับแบบต่างประเทศเพราะเรารู้สึกว่ามันห่างไกลกันมากอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบว่าดูเราจากแบบว่าที่ไกลๆแบบที่อื่นอะไรเงี้ยพอเราได้ไปถึงแล้วเห็นคนที่เขามารับเรามาเชียร์เราเรารู้สึกหุ้ย อันนี้คือความภูมิใจแล้วก็ดีใจอกุญ่ารที่แบบว่าเขารักแล้วก็คอยสปอร์ตเราเนี่ยครับอย่างที่ปปีบอกไปอ่ะมันก็เลยอยากทําให้ผลงานหรือว่าอะไรต่างๆของเราสองคนเนี่ยกออกมาให้ดียิ่งขึ้นอ่ะจาก T L มาสู่ T L นุ่งเนืนอเน้อค่ะนุ่งเนื้อสตอนนี้คือแฟนแฟนของเราต่างประเทศเยอะมากอ๋อค่ะใช่ก็<อ><อ>รู้สึกดีใจมากๆค่ะแบบว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้คิดเลยตอนแรกว่าจะมีแฟนๆชาวต่างชาติเยอะขนาดนี้เลยเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยซีรีส์ของ ก็เราเองทุกคนเลยเนี่ยค่ะมีมีแบบมีความน่าสนใจทำให้แฟนๆมาติดตามเอ็มมี่เอ็มี่มันนี่ทวกเราค่ะจริงๆก็ส่วนตัวเพิ่งเข้าร่วมกับเป็นครอบครัวจีเอ็มพีวีได้ไม่นานค่ะและ้วก็ได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศเจอแฟนๆต่างประเทศก็ก็เยอะอยู่แล้วก็รู้สึกว่าดีใจทุกครั้งที่แบบไปถึงแล้วมีคนประเทศนั้นๆมาเจอเราจริงๆแล้วก็บอกเราแบบเราคอยให้พวกเราไปหา ร่วมกับองค์กรที่มีความคิดที่จะพัฒนานำวัฒนธรรมไทยไ ต่อไปของเราก็ยังคงุมทางานนี้ให้ดีที่สุดครับแล้วก็พัฒนาทุกๆด้านไปเรื่อยๆนะครับ mm hmm. ก็พยายามจะหาอะไรใหม่ๆมาทําให้คนดูเราไม่เบื่อนะครับ mm hmm. แล้วก็ยังติดตามเราไปได้เรื่อยๆแล้วก็รักน้องๆศิลปินของเราไปเรื่อยๆนะนั่นเองครับครับ เรามีหลายเรื่องนะครับที่ตอนนี้มีม,มีมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะครับมีเรื่องที่มีทั้งที่เปิดเผยได้แล้วแล้วก็ยังเปิดเผยไม่ได้นะครับที่เปิดเผยได้แล้วก็เช่นเราเราเราคงทำซีรีส์ใหม่ๆมากขึ้นแล้วล้วก็ทําให้คนมีความสุขเป้าหมายเราก็คือทุกๆอย่างจะทําให้คนทั่วโลกมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่ว่าจะมีคอนเทนต์หรือว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆออกมาเนี่ยเราก็จะมุ่งม,มั่นทําให้ทุกคนมีความสุขให้ได้ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับจะมีอะไรเด็ดๆออกมาอีกเยอะแน่ๆครับ